สวยและรวยมากพิธีกรสาวบินฉลองธุรกิจใหม่ที่สวิตเซอร์แลนด์ เป็นนักข่าวบันเทิงชื่อดังที่ชื่อเสียงโด่งดังอย่างแอนนาทีวีพูลที่เธอนั้นก็มีบทบาทเป็นพิธีกรรายการเพจมันบันเทิงทางช่อง แปด ซึ่งตอนนี้ก็ขอพักหายจากหน้าจอไปสักระยะในช่วงวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะกลับมาทำหน้าที่เดิมในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ด้วยสาเหตุที่ว่าบินลัดฟ้าไปสวิตเซอร์แลนด์ โดยเธอได้เผยว่าล้มมาก็หลายครั้งในที่สุดก็มีวันนี้ พรุ่งนี้จะบินไปฉลองเปิดตัวธุรกิจใหม่ที่สวิส และคุยงานกับเอเจนต์ที่นู่นอวยพรแอนด้วยนะคะ อยากโชคดี และในวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ได้โพสต์ภาพก่อนเดินทางขึ้นเครื่องบินไปสวิส ระบุข้อความว่าลุคที่หนึ่งลุคขึ้นเครื่องไปพิชิตมงที่สวิส ขอชื่อลุคนี้แบบเก๋ๆแบบรันเวย์ต้องยอม ทั้งนี้แอนก็ได้โพสต์ภาพตัวเองในทริปนี้เป็นระยะระยะสำหรับลุคที่สองของเธอวันนี้ หก พฤศจิกายน เป็นลุคสาวชุดแดงและได้เผยว่ามาถึงเลคโคโมครั้งที่สองในรอบ สาม ปีที่ไม่ได้มา ทุกอย่างเหมือนเดิมมีแต่นักท่องเที่ยวที่หายไปเยอะมากๆ คนเบาบาง แต่ดูเหมือนว่าคนในพื้นที่จะชิลมากกว่าเดิม I love Lake Como ถามว่ายังถือโอกาสไปพักผ่อนกับแฟนหนุ่มอีกด้วยล่ะค่ะท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาชื่นชมในความสวยและออร่าจับของเธอ และอวยพรให้ทุกความตั้งใจของเธอผ่านไปได้ด้วยดี เฮงเฮงปังปังค่ะ